นี้ในช่วงนี้นะฮะใกล้สงกรานต์แล้ว เราจะมาดูการเตรียมสภาพรถก่อนเดินทางไกลกันหน่อยนะฮะเพราะว่า ทางกรมการขนส่งทางบกตอนนี้เขามีกิจกรรมนะฮะ เตรียมความพร้อมก่อนเดินทางช่วงสงกรานต์นะตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับทางคุณธิติพัฒน์ไทยจงรักครับผู้อำนวยการสำนักงาน สำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธิติพัฒน์ครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณสุภาชาติครับผม
ครับอยากให้เล่าถึงกิจกรรมหน่อยใช่ไหมบอกมีกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยฮะตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์ฟรีนะฮะเป็นยังไงครับรายละเอียดโครงการนี้ฮะ
อ๋อครับก็เป็นโครงการที่ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ห่วงใยทางพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะต้องมีการเดินทางนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็อยากให้ตัวรถที่เขาจะใช้นะครับทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์เนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดครับก็
ครับ ครับ
ทางกรมเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทาง ภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็จะมีหลายหน่วยงานเลยครับมีผู้แทนจำหน่ายรถผู้แทนจำหน่ายจักรยานยนต์ศูนย์ซ่อมบริษัทประกันภัยแล้วก็ตัวตลอนะครับก็ร่วมมือกันทั้งประเทศไทยเลยนะครับก็
อืม
จัดโครงการนี้ขึ้นนะฮะก็ชื่อโครงการเนี่ยเรียกว่าโครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
คนที่เขาร่วมโปรเจกต์เนี่ยก็จะ มีป้ายนี้นะครับติดที่หน้าตัว ออฟฟิศหน่วยงานของเขาอะนะครับ
ครับ
ก็จะตรวจรถให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็หลายรายการเลยครับ
อืม ครับ
ก็จะเล่าให้ฟังนะครับก็มีทั้ง ตรวจวัด น้ำมันเครื่องนะครับตรวจ สภาพยางตรวจไฟส่องสว่างไฟสัญญาณต่างๆนะครับ
อา ครับ
แล้วก็พวกตรวจระบบเบรกแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวด้วยครับผม
โอ้นะเอาง่ายๆว่าตรวจสภาพรถทุกแบบเลยนะฮะทุกอย่างเลย
ฮะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อา นะฮะ
ก็ตรวจมาจริงๆเราดำเนินการมาตั้งแต่ วันที่15มีนาแล้วนะครับก็ไล่มา
ครับ
เรื่อยเลยนะครับจนกระทั่ง จนถึงช่วงสงกรานต์นี้เลยครับถึง15เมษายนนี้เลยครับก็ตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาก็
อ๋อ
เข้าไปหาดูตามป้ายที่ผมกล่าวเนี่ยนะครับรวมทั้งประเทศประมาณ
ครับ
2,000 กว่าแห่งนะครับ
อืมนะฮะคือส่วนใหญ่ในส่วนที่ร่วมกับทางกรมการขนส่งทางบกนี้จะเป็นอะไรครับเป็นเหมือนกับศูนย์รถยนต์อะไรแบบนี้ครับผมเข้าใจถูกไหมครับประมาณนั้นไหม
ถูกต้องครับโดยหลักก็จะเป็นคนที่เขามีความรู้พื้นฐานทางด้านตัวรถอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ศูนย์จำหน่ายรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ศูนย์ซ่อม บำรุงนะครับศูนย์ซ่อมบำรุงต่างๆก็เป็นพวกเหมือน
ครับ
ร้านซ่อมเนี่ยนะครับ
อะฮะ
แล้วก็ตลอนะครับที่เราไปตรวจสภาพรถนะครับสถานตรวจสภาพ
อ๋อ
รถเอกชน
ครับ
นะครับ
ตลอด้วย
ฮะ
อาๆครับ
ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะร่วมมือกันหมดเลยครับตลอก็จะทำงานร่วมกับกรมการขนส่งทางบก
ๆอ้อครับ
มาอย่างใกล้ชิดนะครับครับ
ครับครับอย่างที่คุณฐิติพัฒน์บอกว่าเริ่มมาตั้งแต่15มีนา ตอนที่เริ่มต้นที่เปิดออกมานี่คือเป็นยังไงครับกระแสของผู้ที่เอารถไปตรวจนี้คึกคักไหมครับ
อ๋อก็คึกคักครับคึกคักครับก็ มีมาตลอดเรื่อยๆนะครับก็มีคนมา สอบถามนะครับบางครั้งก็อาจจะยังหากันไม่เจอก็มาสอบถามที่สำนักงานขนส่ง
อืม
ที่มีประจำอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ว่า ผู้ให้บริการนั้นอยู่ที่ไหนกันนะครับก็
อ้อ
บางครั้งเนี่ยรถเขาเตรียมจะเดินทางนะครับก็เอาเข้ามาตรวจนะฮะก็จะได้มีความพร้อมบางที รายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางที หลอดขาดอะไรบางอย่างบางแห่งเนี่ยก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับก็เปลี่ยนให้ฟรีก็จะได้มีความพร้อมจะได้
ครับ
ปลอดภัยในการเดินทางครับ
โอ้ครับป้ายที่คุณฐิติพัฒน์บอกนี้เป็นป้ายยังไงครับเป็นป้ายแบบสีแดงๆหรือเป็นป้ายยังไงครับบอกว่าที่อาจจะพอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสังเกตได้เห็นหน่อย
อ๋อจะเป็นเหมือนลายการ์ตูนนิดนึงครับก็ต้องขอโทษอาจจะอธิบายแล้วเดี๋ยวจะ
ครับ
ก็จะเป็นสีสีนะฮะเป็นสีสีแล้วก็จะที่สำคัญก็คือจะเขียนว่า
อะฮะ
ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เป็นเหมือนเป็นตัวการ์ตูนหน่อยนะฮะเป็นตัวการ์ตูน
ครับ
เป็น
รูปรถอะไรแบบนี้เนาะน่าจะเป็นประมาณอย่างงั้น
ครับครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เออนะฮะก็คือว่าตัวโครงการนี้นี่คือเริ่มมาแล้วตั้งแต่15มีนาแล้วก็จะยาวไปจนถึง15เมษาถูกไหมครับ
ฮะก็ ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับนะฮะ
ฮะ
ส่วนในการเดินทางกลับบ้านอันนี้อาจจะให้ ทางคุณฐิติพัฒน์ พูดถึงหน่อยนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะช่วงเดินทางแล้วอาจจะคนที่ต้องเดินทางจะต้องเตรียมตัวยังไงได้บ้างยังไงครับอันนี้เชิญเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ ตัวรถนะฮะตัวรถก็ดังที่เมื่อกี้กล่าวไปนะครับคือตัวรถเองเนี่ยก็จะรับหน้าที่สำคัญนะครับพา ท่านประชาชนเนี่ยเดินทางไปยัง จุดหมายปลายทางนะครับก็เราก็ต้องดูแลตัวรถของเราให้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับทั้งตัวเครื่องยนต์ตัวระบบเบรก
อืม
สภาพยางนะครับ ตัวการทำงานของไฟต่างๆนะครับระบบบังคับเลี้ยวด้วยนะครับซึ่งก็ดังที่กล่าวไปก็สามารถที่จะมาใช้บริการตรวจรถฟรีได้จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายของเรานะครับ
ครับ
นอกจากตัวสภาพของรถแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่อง รายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเช่นการต่อทะเบียนนะครับก็ต้อง
ครับ
ต่อทะเบียนมีสภาพอายุภาษีที่พร้อมนะครับ มีการ ทำประกันภัยแล้วก็ทำพรบเอาไว้นะครับจะได้อุ่นใจในการเดินทางด้วยครับ
ครับ
อันนี้ส่วนตัวรถนะฮะแล้วก็ส่วนตัวคนขับด้วยนะครับตัวคนขับนี่ต้อง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอ ก่อนเดินทางก็ ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะครับมันก็จะมีผลค้างอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ตลอดการเดินทางด้วยก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็การใช้งาน
อืม ครับ
ตัวรถเนี่ยก็ คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับไม่ใช้โทรศัพท์นะครับถ้าใช้โทรศัพท์ก็ใช้ระบบที่ไม่ต้องใช้มือนะครับ
ครับ ครับ
มีการใช้อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยขับรถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
อืม
ขับจักรยานยนต์ก็ใส่หมวกนะครับใส่หมวกนิรภัยด้วยและที่สำคัญนะครับจริงๆก็ต้องอยากให้ศึกษาสภาพเส้นทางนะครับศึกษา ว่าเราจะเดินทางจากไหนไปไหนนะครับวางแผนการเดินทางวางแผน ว่าจะออกเดินทางกี่โมงจะไปพักที่ไหนระหว่างทางนะครับจะได้ ไม่ติดขัดนะครับ
ครับอืม
ครับผม
ครับ นะฮะ
ครับ
แล้วในส่วนของกรมการขนส่งทางบกนี้จะมีจุดบริการอะไรยังไงไหมครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพิ่มเติมได้นะครับยังพอมีเวลาสัก2นาทีครับเชิญครับ
อ๋อครับผมก็ กรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะฮะในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ยนะฮะตัวเจ้าหน้าที่ของกรมเองก็จะออกมาคอยดูแลนะครับดูแลประชาชนนะครับซึ่งก็จะมีทั้งสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ เดินทางโดยรถประจำทางนะครับเราก็จะไปประจำอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารต่างๆทั่วประเทศนะครับก็คอย ดู ช่วยเช็คกันนะครับช่วยเช็คให้สภาพตัวรถแล้วก็คนขับของรถประจำทางเนี่ย มีสภาพที่ มีพร้อมนะครับพร้อมอยู่สม่ำเสมอบางทีเขาเดินทางกันนานๆก็เราก็ไปช่วยดูช่วยเช็คนะครับช่วยกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับให้เกิดความเรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ออกไปตั้งหน่วยที่เรียกว่าเป็นเหมือนจุดบริการร่วมนะครับจุดบริการร่วมเนี่ยจะมีอยู่ ประมาณ13จังหวัดทั่วประเทศนะครับก็จะมีจุดบริการร่วมที่เราจะออกไป ให้บริการนะครับก็จะมีหลายๆหน่วยมีทั้ง ฝั่งปกครองนะครับมี ฝั่งที่เป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะไปร่วมกัน ให้บริการนะครับดูแล อาจจะมาจอดพักนะครับมี การ เอาพวกแบบน้ำอาหารผ้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ได้พักให้เกิดความสดชื่นมากขึ้นนะครับก็จะมีบริการแบบนี้อยู่นะครับตามจุดก็จะมีเต็นท์อยู่ตามถนนสายหลักๆต่างๆครับผม
น้ำดื่มอา ครับ ครับ อืม ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกเนาะของทางกรมการขนส่งทางบกอีกหนึ่งช่องทางถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงสายด่วนได้ไหมครับกรมการขนส่งทางบกมีช่องทางยังไงให้ติดต่อสื่อสารได้บ้างครับเชิญเลยครับ
ครับเราก็จะมีเบอร์โทรหลักนะครับเบอร์โทร1584นะครับใช้โทรได้ทุกปัญหานะครับที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
งานบริการงานขนส่งสาธารณะ นะครับก็สามารถเลือกที่จะโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะทั้งมาปรึกษา การหาจุดที่จะมาใช้บริการต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาในการใช้บริการสาธารณะเนี่ยก็สามารถโทรมาร้องเรียนได้ด้วยครับผม
นะฮะก็จดไปเลยนะฮะ1584นะครับเบอร์สายด่วนกรมการขนส่งทางบกนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธิติพัฒน์มากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสชวนคุยกันใหม่นะครับ
ถูก ครับผม ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณธิติพัฒน์ไทยจงรักครับผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกนะครับกรมการขนส่งทางบกนะฮะวันนี้ก็มาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของโครงการกิจกรรมตรวจรถฟรีนะฮะก่อนจะกลับในช่วงสงกรานต์นะฮะอันนี้คือเป็นโครงการที่เขาเปิดมาตั้งแต่วันที่15แล้วนะครับ15มีนาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ ไม่คิดค่าบริการย้ำว่าศูนย์บริการที่อยู่ในภาคีเครือข่ายของภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศตอนนี้นะฮะเขาเปิดให้ตรวจฟรีขับรถฟรีนะฮะขับขี่ฟรีปลอดภัยด้วยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของ ทั้งรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ด้วยอ้าวไหนๆก็มานี้แหละ อ่านให้ฟังเลยนะฮะมีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้างเผื่อใครจะเอาไปตรวจกันตรวจฟรีนะฮะเอาไปดูเลยกิจกรรมนี้ เขาจะเป็นในศูนย์บริการที่เป็นศูนย์ของจำหน่ายรถยี่ห้อต่างๆนะครับอันนี้เขาก็จะมีแยกกันไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตรีเพชรอีซูซุนะฮะไทยยามาฮ่ามอเตอร์เซลนะครับไทยฮอนด้ามาสด้าเซลฮุนไดมอเตอร์นะฮะ MG ด้วยนะฮะ นิสสันนะฮะมิซูบิชินะซูซูกิด้วยนะครับคาวาซากิก็มี คือเอาง่ายครบทุกค่ายที่เป็นรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นี่อันนี้ผมใช้คำง่ายๆเดี๋ยวเพราะว่ารายละเอียดเยอะมากนะครับ นอกจากนี้ที่เป็น ร้านที่เขารับเปลี่ยน พวกยางต่างๆใช่ไหมสีเหลืองสีฟ้าแบบนี้นะฮะได้เหมือนกันนะครับไปเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับหรือถ้าใครอยู่ใกล้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทยสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะฮะสถาบันยานยนต์นะแล้วก็ตรอเนี่ยก็คือทางสมาคมตรวจสภาพรถเอกชนไทยนะครับก็สามารถเข้าไป ตรวจเช็คสภาพกันได้ฟรีเหมือนกันนะครับก็ดูตัวสติ๊กเกอร์นะฮะตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปแบบ รถยนต์นะฮะเหมือนกับสีเหลืองๆแดงๆนะครับเมื่อกี้ทางทีมงานแล้วก็ขึ้นภาพให้ดูแล้วเขาจะใช้คำว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเช็คให้พร้อมก่อนสงกรานต์นะฮะนี่ก็ถือว่าจะเป็นป้ายที่แปะกันเอาไว้นะครับตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยฟรี 20 รายการเลยนะครับแล้วก็เน้นย้ำถึงเรื่องของการขับขี่ด้วยว่าถ้าใครต้องเดินทางต้องเป็นผู้ขับขี่เนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นมันอาจจะอันตรายเกิดอันตรายกันตามมาได้นะครับ เดี๋ยวนะฮะมีอีกหนึ่งอันที่จะต้องว่ากันหน่อยเพราะว่า จุดที่ควรจะต้องให้เขาเช็ครถก่อนเดินทางนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะเดินทางกลับวันนี้แล้วก็มีเหมือนกันบางคนอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ลาเลยวันจันทร์วันอังคารก็ลานะฮะ 8 จุดที่ควรเช็คสภาพรถเบื้องต้นก่อนออกเดินทางนะครับ อันดับที่ 1 ครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะแบตเตอรี่รถยนต์ถือว่าเป็นหัวใจหลักของรถเลยนะฮะก็รถลองเช็คดูว่ารถของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่บ้านเนี่ยเป็นแบบเติมน้ำกลั่นไหมหรือว่าเป็นแบบแห้งนะครับหรือว่าเป็นแบบกึ่งๆนะฮะคือเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบนะ <laughs> นะฮะถ้าจะต้องเป็น แบบน้ำเนี่ยที่ต้องเติมน้ำกลั่นเนี่ยจะต้องดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้ง พอน้ำมันระเหยไปหมดใช่ไหมก็มีผลกับเรื่องของการสตาร์ทเรื่องของการใช้ไฟในรถนะฮะ จากแบตเตอรี่นะครับ อันที่2ฮะล้อและยางรถยนต์นี่สำคัญเหมือนกันสำคัญนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็น กลไกที่ทำให้รถวิ่งได้นะครับไม่มีล้อรถก็ไม่วิ่ง <laughs> นะฮะไม่รู้จะเล่นทำไมมุกแบบนี้นะฮะอ่ะก็ถือว่า ล้อและยางรถยนต์เป็นหนึ่งจุดที่ต้องเช็คกันให้ดีนะครับ ลมยางรถเนี่ยถือว่าสำคัญนะฮะลมยางรถเนี่ยเพราะว่าบางคน ลืมไปว่า ปกติขับรถคนเดียวถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงของเทศกาลที่ต้องไปกันหลายคนใช่ไหมบางทีเราก็ลืมไปว่าไอ้ลมยางที่เราเคยเติมตอนนั่งคนเดียวเนี่ยพอมีการบรรทุกไปหลายๆคนเนี่ยต้องปรับให้ลมยางมัน เติมมากขึ้นไปอีกนะครับอย่างน้อยๆสัก2ปอนด์ถ้าปกติเราเติมสัก32เราก็ควรไปเติมเพิ่มให้เป็นสัก34ก่อนที่จะเดินทางนะควรจะต้องเติมสักแบบ2ปอนด์ ถึง3ปอนด์นะฮะตามหลักเกณฑ์เนี่ยเพื่อจะให้แบบเวลาถ้ามีคนนั่งเต็มรถเนี่ย ยางมันจะไม่ อ่อนจนเกินไปมันจะทำให้พอดีกับการที่มีคนที่นั่งอยู่บนรถเรานะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความรู้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พอดีว่าเคยทำรายการรถยนต์มาก็พอได้มีความรู้บ้าง <laughs> อ่ะอันที่3ฮะน้ำมันเบรกและระบบเบรกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญแต่ว่าอันนี้จะต้องให้ช่างเขาเนี่ยช่วยเช็คให้นะครับก็ไปเช็คดูนะฮะช่วงล่างเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงล่างเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงเราจะรู้แค่ว่า เมื่อมันมีเสียงแล้วนะครับมีเสียงมี สิ่งที่มันผิดปกติเนี่ยสะท้อนออกมานะครับส่วนน้ำมันต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันคลัตช์นะหรือว่าน้ำมันพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ก็เช็คให้ดีกันก่อนเพราะว่าถ้าใครที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเราจะเห็นอยู่แล้วว่า มันจะมีตัวให้เช็คถูกไหมครับตรงบริเวณเราเปิด กระโปรงด้านหน้ารถออกมาเนี่ยมันจะมีจุดให้เช็คทั้งน้ำมันเครื่องใช่ไหมจุดเช็คน้ำมันเบรกน้ำมันต่างๆเนี่ยสามารถเช็คได้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้เราเช็คกันได้เราเช็คกันเองได้นะครับ หม้อน้ำท่อยางระบบหล่อเย็นนะฮะรวมถึง อันสุดท้ายเนี่ยระบบไฟส่องสว่างนี่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าบางที เรื่องของระบบไฟส่องสว่างนี่ผมย้ำนิดนึงว่าไม่ใช่แค่ เรื่องของหลอดไฟที่สว่างหรือไม่สว่างเท่านั้นนะฮะปัจจัยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟิล์มรถยนต์ที่เราติดด้วยนะบางครั้งบางคน กลัวกลางวันร้อนไงติดฟิล์มสักเข้มเลยแต่พอกลางคืน มองไม่เห็นนะฮะก็ไปเพิ่มตัวเขาเรียกว่าเพิ่มปริมาณไฟเปลี่ยนหลอดไฟให้มันสว่างมากขึ้นนะฮะแต่ผลกระทบไปตกอยู่กับเพื่อนร่วมทางฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหานะที่บ้านเราเนี่ยก็มีปัญหากันอยู่นะครับ <laughs> คือ บางทีติดฟิล์มแบบเข้มมากนะฮะก็เลยไปปรับ หลอดไฟข้างหน้ารถของตัวเองใหม่แต่ปรากฏว่าพอขับกลางคืนเนี่ยเปิดไฟของเราเนี่ยมันพอดีสำหรับเราแต่ว่ารถที่วิ่งสวนกับเราเนี่ยเขาไม่พอดีครับ คือมันก็ไปทำให้รถที่วิ่งสวนกันเนี่ย เขาเรียกว่าได้รับการรบกวนนะฮะอันนี้ก็ย้ำกันเอาไว้นะครับ บางทีเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยเอาตามพอดีพอดีครับมันจะได้ไม่ต้องแบบไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางของเรานะครับก็ย้ำกันเอาไว้นะฮะก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ช่วยกันในช่วงนี้นะครับ